สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
อ่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณพี่
<laughs> เดินไหมวันนี้เรามาเดินเล่นในสวนสาธารณะค่ะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงล็อกดาวน์ใช่ไหมคะเราก็ต้องมาออกกำลังกายนิดนึงเราก็เลย่
ใช
ออกมาหาธรรมชาติกันแล้วก็ตอนนี้ดีก็คือว่าเอ่อฮัมบวร์กหิมะตกพอดีก็เลยได้ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ดูวิวสวยๆไปด้วยค่ะ
ค่ะ ดูจากจมูกนะ <laughs> หนาวแค่ไหน
จะแดงๆนิดนึงใช่ไหม
<laughs> อ๋อทุกคนดูบรรยากาศรอบๆ อืม สวยไหม แทนแทน <laughs> วันนี้นะคะทุกคนจีจะพาทุกคนมา
<laughs>
ดูบรรยากาศข้างนอกแล้วก็จีจะมาถ่ายรูปค่ะกับพี่เขาวันนี้ขับรถไม่ได้ขับรถนั่งรถไฟมา <laughs> จีห่อข้าวมากินด้วยนะทุกคน
วันนี้จีทำอะไรมาคะพูดไปสิ
ข้าวเหนียว <laughs> จีนึ่งข้าวเหนียวมาค่ะทุกคนจีนึ่ง
ข้าวเหนียว in winter นะคะ
ข้าวเหนียวมากินกับปลาหมึกทอดทุกคน
ไม่
นี่คือแบกของมาจากบ้านเลยนะ
ถ้า ถ้าถ้าอยากติดตามจีทำกับข้าวให้ไปดูที่เพจอีครัวอีจีได้ใช่ไหมคะ
ใช่ในครัวอีจีค่ะ <laughs> แล้วก็แต่ลงใน YouTube คือช่อง เอ่อผู้สาวโคราชนะคะทุกคน อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้จีพาทุกคนไปดูรอบๆนะ ค่ะทุกคนตอนนี้จีถึงบ้านแล้วนะคะโอ้ยทุกคนจีไปข้างนอกมานะ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยค่ะ แต่ทุกคนคะจีมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง จีไม่ได้เก็บบรรยากาศ หรือว่าภาพถ่ายในมือถือจีนะคะ เพราะว่าอยู่ๆค่ะทุกคนโทรศัพท์จีก็น็อกไปเลยเด้อแบบ คืออยู่ๆก็เปิดไม่ติดนะคะทุกคน จีเสียดายแม้ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูอ่ะ อืมไม่ได้ถ่ายวิดีโอต่อนะคะ ทุกคนเสียใจมากเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ จีตั้งใจนะคะ จะมาทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ แล้วก็ปลา ทับทิมแดดเดียวนะคะ แต่จีไม่มีแดดหรอกค่ะ จีใช้เครื่องอบนะคะ แล้วก็เอาไปทอด ตอนนี้จีทอดปลาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้จีจะทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ แล้วก็มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ทุกคนนี่เป็น ปลานะคะ มีปลาทับทิมนะคะ แล้วก็ มี ปลา เออเขาเรียกว่าอะไรนะที่จะไม่ได้ก่อน ปลาสลิดค่ะทุกคน มีไข่ด้วยนะ อืม ไม่รอเลยค่ะทุกคน กินให้มันวะวาบเลย นะ อืมขอคำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน อืม ไข่ปลาค่ะ อืม อร่อยค่ะ อืม เนื้อปลาทับทิมค่ะ
Okay.
อืม ข้าวเหนียวนะคะ อืม แล้วผัก อืม อืม วะวาบเลยค่ะทุกคน <laughs> ภาษาโคราชนะคะ วะวาบค่ะ แปลว่า สุดยอด แปลว่า อืม ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วนะคะ วะวาบค่ะ แซ่บหลาย ผักนะคะ ผักชีค่ะทุกคนสดๆอืม นะคะต้นยาวมากเลยค่ะผักชีทุกคน เราซื้อมาจากร้านแขกนะคะพริกก็ซื้อมาจากร้านแขกค่ะทุกคน อืม มันเข้ากันที่สุดเลยนะคะทุกคนน้ำพริกผักเนี่ยเขาคิดมาแล้วเนาะ คนสมัยก่อนอืม กินกับข้าวเหนียวยิ่งแซ่บค่ะทุกคน อืม ไข่ค่ะ อืม อร่อย อืม นี่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้จีมา ทำให้ทุกคนดูนะคะน้ำพริกหนุ่มแล้วก็มาทานให้เสร็จแซ่บๆให้ดู วันนี้จีจะขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้จีด้วยนะขอบคุณค่ะกดเป็นกำลังใจให้จีด้วยนะสวัสดีค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기.